ฮัลโหล Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa จะมา จะมาแนะนำเทคนิควิธีสแกนจ่ายค่าไฟนะคะ สแกนจ่ายค่าไฟ ค่าไฟฟ้านะคะ ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่ต้องกลัว กลัว อ่า เสียเวลาหรือกลัวไม่ทันนะคะ แค่ปลายนิ้วเดียวเราก็คลิกได้ค่ะ ทั้งนั้นทั้งนี้คุณต้องมีแอปธนาคารนะคะ แอปธนาคารน่ะ ไปติดตั้งไว้นะคะ เวลาโอนเงินเวลาจ่ายเงินอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมันจะคล่องสำหรับเราอะค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปที่ประปานะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างสั้นๆอย่างเงี้ย ถ้าจะไปประปาก็ประมาณสามสิบกว่าโลสามสิบโลหรือสิบห้าโลกิโลเมตรอะค่ะ ระยะทางไปก็ทั้งเสียน้ำมันเยอะอะค่ะ ทีนี้หรือว่าถ้าเรามีแอปตัวเนี้ย แอปธนาคารนะคะมันก็จะช่วยเราเยอะ และทีนี้ช่างชาติจะมาสอนอ่าเทคนิควิธีจ่าย จ่ายเงินอ่าค่าไฟค่าน้ำค่าจิปาถะนะคะ ที่มีบิลมาให้สังเกต ให้สังเกตอ่า ให้สังเกตอันสแกนอ่าที่ที่ตัวสแกนนะคะ มาค่ะช่างชาติจะสอนอ่าเนี่ยค่ะปึ๊บเราไม่ต้องใช้เงินสดนะคะ เราก็จะ เราก็จะมาดูเนี่ยบิล สแกนแบบนี้เห็นไหมคะ บิลมัวไหมเอ่ยอย่าเนี่ยเห็นไหมคะก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มาค่ะ อันนี้ปิดไว้ก่อน ทีนี้ช่างชาติจะมาเข้าแอปการเงินของช่างชาตินะคะ อ่า เอาแบงค์ไหนดี เอากรุงเทพก็แล้วกัน เนี่ย ไปเปิดแอปนะคะปึ๊บนี่ก็จะต้องมีเน็ตและมีแอปธนาคารที่เราเอาเงินเข้านะคะ ง่ายๆ แล้วก็ อ่า เขาก็จะถามนู่นนี่นั่นจ่ายบิลบึ๊บ อันนี้ของช่างซ่าจ่ายบิลนะคะ นี่บึ๊บมานี่ที่จ่ายบิล แล้วก็เข้ารหัสรหัสเรานะคะช่างซ่าจะเข้าแล้ว รหัสเราที่ที่แบงค์ให้อ่ะค่ะ ก็จะโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วทีนี้ก็ จะจ่ายอะไรทีเนี้ย เลือกผู้ให้บริการ เรียกผู้ให้บริการแล้วนะคะเนี่ย อืม ไปที่ประปาค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับจะสแกนอันไหน หมวดหมู่ อ่า ไปที่หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเช่าซื้อลิสซิ่ง ประกันชีวิต สาธารณูปโภคนะคะ เดี๋ยว เราไปที่สาธารณูปโภคนะคะ บึ๊บ นี่ สาธารณูปโภคก็จะมีค่า เนี่ย ค่าประปา ไฟฟ้านครหลวง ค่าประปานะคะ บึ๊บ สาธารณูปโภคนะคะ ช่างชาก็จะมาไฟฟ้าค่ะ อ๋อ ตกลง บึ๊บ อ๋อ ค่า ค่าน้ำจะไปที่สแกนเท่านั้น อ่า มาเลยค่ะ มาเรียกที่สแกนค่ะ อันนี้ค่า ค่าน้ำนะคะ เขาบอกว่าที่สแกนเท่านั้น ทั้งซ้ำมันก็จะมีที่จ่ายบิล สแกน นี่ บึ๊บ นี่ มาสแกนค่ะ สแกนก็ได้ เนี่ยค่ะ ทั้งซ่าก็จะพึ่ง อ่ะ บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ มาที่สแกนนะคะ อืม บึ๊บ เนี่ย สแกน เดี๋ยว อ่ะ ที่สแกน สแกนตรงไหนดี เดี๋ยวว่างดีๆค่ะ ตรงไหน วางดีๆ เนี่ย ไปแล้วค่ะ สแกน เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้น เขาบอกว่าสแกนเท่านั้น ประปาสแกนเท่านั้นนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สแกนตัวนี้อย่างเดียวนะคะ เนี่ย ที่เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ พอเราสแกนเสร็จมันก็จะบอกว่าน้ำซังซ่าอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาท เห็นไหมคะ เนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เห็นไหมคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แปดสตางค์ เนี่ย โอ้ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่าค่าน้ำ แล้วก็นี่คือสแกนได้ เท่ากับบิลเราไหม บิลเราก็อยู่ที่ บิลเราก็อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ดูราคาที่บิล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทตรงกันนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทของ อ่า มันจะตรงกันกับของเรา ทีนี้เราก็ไปต่อนะคะ อันนี้ไปต่อ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้น อ่า บัญชีเราไปที่นี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะไปที่ประปาเลยทีเนี้ย พอไปแล้วก็ยืนยันนะคะ พอยืนยันแล้วเขาก็จะส่งไปที่ประปาให้เรานะคะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราจ่ายประปาเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ว แล้วเราก็ แล้วเราก็บันทึกไว้นะคะ แล้วก็ไป เราไม่ต้องบันทึกก็ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีอยู่ในช่อง อ่า เก็บของเราเอง พอเราบันทึกเสร็จแล้วอ่ะ มาดูยอดเงินเราหายไปค่ะ ถ้ายอดเงินเราหายไปก็คือไปแล้วนะคะ กลับไปที่บัญชี เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาดูธุรกรรม ไหนเห็นไหมคะ แล้วก็กลับมาที่หน้าธุรกรรมนะคะ เมื่อกี้เราทำอะไรไว้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม การประปาส่วนภูมิภาค นี่ไงช่างซ่าโอนไปเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีบิลไว้เลยเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่ต้องกลัวเขาโกงนะคะ เพราะว่ามันมีหลักฐานแบงค์นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย อันนี้คือบิลแจ้งเป็นข้ออ้างอิงได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาโกงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ วิธีสแกนนะคะ วิธีจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคของเราทุกอย่างนะคะ ถ้ามีแอปธนาคารมันก็จะสะดวกอย่างนี้ช่างซ่าก็นั่งจิ้มที่บ้าน ไม่ต้องไปที่โลตัส ไม่ต้องไปที่เขารับ เอ่อ โอนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเสียน้ำมัน สองเราต้องไปเสียค่า อ่า สิบบาท ยี่สิบบาท ตามที่เขาบอกว่าค่าบริการนั่นแหละค่ะ เราก็จะเซฟเหมือนหลายบิลนะคะ ค่าทุกอย่าง ค่าเน็ต ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าใบบัตรเคดงเครดิตของเราอ่ะรวมไปหมดอะค่ะ ถ้าพูดถึงหัดใช้นะคะ หัดใช้ให้เป็นแล้วชีวิตก็จะละล้าได้เยอะนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ